สวัสดีเพื่อนๆสาวก ROV ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง 3 ทางหรือว่า Carano ก็ตามแต่นะฮะวันนี้เนี่ยผมมีเรื่องเจ็บปวดหัวใจนะครับ จะมาระบายให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ คือต้องบอกเลยนะว่า ปัญหาเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ มันแก้ผิดประเด็นนะครับ คือก่อนหน้านี้เนี่ยหลายคนน่าจะพอทราบกันมาบ้างแล้วนะฮะว่า GM เนี่ยเขาได้ทำการประกาศขึ้นมานะครับว่าเนี่ย ถ้าหากว่ามีใครก็ตามนะครับ ที่ ใช้ การเล่นเกมโดยผ่าน Emulator หรือว่าเล่นในคอมพิวเตอร์นะครับ จะทำให้มีโทษสูงสุดถึง การแบน ID นะฮะ ซึ่ง นะครับวิธีการที่ GM อ่ะเอาเข้ามาเนี่ยเพื่อที่เป็นการป้องกันการโยกดาวของระบบ 3 ทาง ROV นะครับ ระบบ 3 ทาง ROV ป้องกันการโยกดาว แล้วมาทำการปิดกั้นการเล่นใน Emulator นะครับ ซึ่งผมมองว่าแม่งไม่ได้สมเหตุสมผลกันเลย ทำไมเขาแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ ทำไมเขาไม่แก้ที่ต้นเหตุนะครับ และปัญหานี้เนี่ยผมคิดว่า เฮ้ย ถ้า GM ออกระบบแบบนี้มาเนี่ย เพื่อเอามาแก้การโยกดาวในโหมด 3 ทางเนี่ย เพราะฉะนั้น Carano น่าจะไม่เกี่ยวข้องใช่ไหมผมคิดว่าระบบมันน่าจะแบบแยกแยะได้ว่า เอ้ย กูมาเล่น Carano นะครับ กูไม่ได้ on emulator เพื่อไปเล่น 3 ทางนะฮะ คิดว่าการตั้งกฎหลวมๆแบบนี้มา น่าจะมีอะไรที่แยกแยะได้เพื่อไม่ให้มีผู้เล่นอ่ะมาบ่นทีหลังนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมคิด แต่ สิ่งที่เลวร้ายแม่งดันเกิดขึ้นกับผมครับ นี่เลย คุณถูกแบนนะ โอ้โห แบน ถึงวันที่ 5 เดือน 4 นะครับ ก็คือวันพรุ่งนี้ตอนเวลา บ่ายโมงนะครับ ผมจะสามารถเข้าเล่น ID ตัวเองได้นะฮะ แล้วผมก็มาคิดอยู่ว่า อันนี้คือการเตือนครั้งแรกหรือเปล่า ถ้าผมยังยืนยันว่ากูจะเล่น Carano ใน Emulator อยู่อีกเนี่ย กูจะโดนแบนเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับ จาก 1 วันเนี่ยอาจจะถูกแบนเป็น 1 อาทิตย์ จาก 1 อาทิตย์กลายเป็น 1 เดือน จาก 1 เดือนกลายเป็น 1 ปี จาก 1 ปีกูเลิกเล่นไปเลย กูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยนะฮะ อะไรประมาณนี้ คือมันอาจจะเป็น จุดเปลี่ยนของ นัก stream Carano หลาย ๆ ช่องก็ได้นะครับ และต้องบอกเลยนะว่าคนที่ stream Carano เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็เล่นในคอมกันนะครับ เพราะว่ามันง่ายต่อการแบบ stream ไง นะครับ ภาพมันก็ชัดกว่าจอมันก็ใหญ่กว่าอะไรมันก็ดีกว่านะครับ คือ ผมมองว่าปัญหาเหล่านี้เนี่ย ไอ้ GM หรือว่าทีมงานเนี่ยนะครับ ควรแก้ที่ต้นเหตุไม่ใช่มึงมาแก้ที่ปลายเหตุนะครับ ปัญหาการโยกดาวอยู่ในโหมด 3 ทาง ไม่ใช่ห้ามเล่นใน Emulator ปัญญาอ่อนมากนะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วนะฮะ ฝากแชร์ไปให้ถึง GM ด้วยนะครับ ให้เขาแก้ปัญหาให้ตรงจุดหน่อย ไม่ใช่มาแก้ที่แบบนี้ มันดูแบบขาดความแบบเขาเรียกอะไรอะความ professional อ่ะ มันดูแบบอะไรอ่ะ ไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่อ่ะนะครับ ปัญหานี้นะครับ มันไม่ได้กระทบที่ผมคนเดียวนะครับ ผมเชื่อว่าอีกหลาย ๆ คนเลย ที่เขาเล่น ROV โดยผ่าน Emulator แต่เขาไม่ได้โยกดาวเนี่ย ก็น่าจะประสบปัญหาแบบนี้เหมือนกันกับผมนะครับ เพราะบางคนเนี่ยเขาอาจจะถนัดเล่นในคอม แต่เล่นในมือถือไม่ถนัด เพราะว่าเขาเล่นในคอมมาโดยตลอด พอให้มาเล่นในมือถือฝีมือตกก็มีนะครับ อย่างผมเนี่ยเล่น Carano ในคอมมาตลอดเพื่อ stream เพื่ออัดคลิปนะครับ วันนี้มาเจอปัญหาแบบนี้ ผมไม่อยากมองถึงภายภาคหน้าเลยฮะว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับเอาเป็นว่าถ้า GM เห็นคลิปนี้ก็ฝากไว้ให้คิดละกัน ส่วนวันนี้ก็ผม KK คนดีคนเดิมนะครับ ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยที่ช่วงนี้อาจจะยังไม่มีคลิป Carano ให้ชมนะครับ เพราะ ID โดนแบนนะฮะ แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าผมมีอัดทิ้งเอาไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวจะอัพย้อนหลังให้ชมกันนะ ส่วนวันนี้ก็ผม KK ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันครับ